เลนโซ่มาผมเลยบอกมานี่มึงอยากรู้ว่ามันดีจริงหรือไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวมาลองรถสนามดีกว่า รถผมมีเวลาชัดเจนอยู่แล้วเดี๋ยวมาลองดูว่าล้อไทยเนี่ยมันใส่แล้วเนี่ยเวลารถผมจะเปลี่ยนหรือเปล่า เอาละครับเดี๋ยวดูตอนนี้ก่อนวันนี้เราจะมาลองนะครับกับเจ้าล้อนะครับโซ่นะครับ 90B นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ล้อเนี่ยตอนมันนำเหนอผมเนี่ยนะครับบอกว่าเฮ้ยนะล้อเนี่ยผมทำตัวใหม่ออกมาแล้วทางเลนโซ่บอกว่าทำตัวใหม่ออกมาแข็งแรงที่สำคัญก็คือเรื่องของน้ำหนักเขาบอกว่าน้ำหนักเบานะครับ4 โลกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีลองง่ายๆคือเอาล้อใส่รถเนี่ยมันก็ใครเขาก็ทำกันนะครับใส่รถสวยไม่สวยความชอบเรื่องหน้าตาเนี่ยมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแต่เนี้ยวันนี้ที่ผมอยากจะลองเนี่ยด้วยที่ว่าหน้าตาเนี่ยผมโอเคกับมันนะหน้าตาโอเคจะมาลองคือวันนี้เรามาสนามบังเอิญว่าช่วงเนี้ยผมมีซ้อมรถพอดีเลนโซ่มาผมเลยบอกมานี่มึงอยากรู้ว่ามันดีจริงหรือไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวมาลองรถสนามดีกว่าเพราะอะไรครับเพราะจริงๆรถที่วิ่งในสนามเนี่ย มันมีเรื่องของน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้อง ช้อยตัวเลือกของล้อเนี่ยที่ใส่กับรถปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับจะมีอยู่แค่ประมาณลายหรือ2ลายถ้าเราก็มาในสนามแข่งเราจะเห็นว่ารถแดร็กเนี่ย ขอบ15เนี่ย จะใส่กันอยู่ประมาณสัก2ลายเหมือนกันไปหมด ล้อไทยผมไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมก็เลยจะลองว่ารถเนี่ยเรามีเวลาที่วิ่งอยู่อยู่แล้วคงที่รถผมมีเวลาชัดเจนอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองว่าเฮ้ยลองเอาล้อนอกออกดิไอ้ล้อนอกที่เขาว่าเบาๆที่ทุกคนต้องใส่ตามกันเนี่ยนะครับประเภทผมเนี่ยมันแหวกอยู่แล้วเดี๋ยวมาลองดูว่าล้อไทยเนี่ย กับคุณภาพดีๆเนี่ยนะครับ มันใส่แล้วเนี่ยเวลารถผมจะเปลี่ยนหรือเปล่ามันจะเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับหรือคงที่มาดูกันยางก็ใช้ยางที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับทีนี้มาดูเรื่องของเวลาเวลาโกหกไม่ได้ตัวเลขโกหกไม่ได้ผมจะพูดยังไงยังไงสวยหรูยังไงก็ได้แต่ตัวเลขมันโกหกไม่ได้แล้วผมของจริงครับต้องลองเดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่า ใส่ในรถแข่งผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงที่สำคัญเดี๋ยวมีแถม รถบ้านอีกหนึ่งคันนะครับที่กำลังมาช่วงนี้รถรุ่นนี้คนใช้เยอะมาก แจ๊สเนี่ยรถแข่งมีเยอะ เดี๋ยวผมจะรออีกคันหนึ่งก็คือเจ้าซิตี้ 2020 ไหนมาดูดิว่าใส่แล้วเนี่ยมันจะวิ่งเป็นยังไงเวลาจะสวยไหมสู้ได้ไหมไปลองกันดูครับ จากที่เราเห็นนะครับ ในคลิปก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมลองให้ดูว่าจะเป็นรถเวทไหนนะครับแรงม้าสูงหรือรถตัวใหม่ที่มีการ modify นะครับ สรุปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รูปลักษณ์นะครับผมบอกเลยว่าผมให้ผ่านนะครับคุณภาพ ความแข็งแรงน้ำหนักนะครับ ผมให้ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าล้อตัวนี้ 90B เนี่ย คิดว่า สำหรับคุณเนี่ยนะครับสำหรับคุณเนี่ยคิดว่าจะเป็นยังไงโดนใจหรือเปล่าก็หลังจากดูคลิปนี้แล้วก็ลองตัดสินใจดูครับแต่ณวันนี้นะครับLenso นะครับ AZC มีให้บริการแล้วนะครับทุกรุ่นทุกรายนะครับ ใครที่ต้องการคำว่า ล้อแท้นะครับบอกเลยว่าในร้านผมเนี่ย ผมขายล้อหลายแบบนะครับขายล้อหลายเกรดแต่ คนจะรู้อยู่อย่างหนึ่งคือถ้าสินค้าตัวไหนนะครับถ้าไม่ใช่ที่ผมทำเองแล้วได้เข้ามาอยู่ในที่แห่งนี้นะครับคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพเนี่ยต้องมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดจะใส่ล้อแท้แบรนด์นี้ครับแล้ววันนี้มาที่ AZC Original นะครับ มีให้คุณได้เลือกแน่นอนครับลองเข้ามาครับเจอกันครับสงครามดอนเมืองกับน้าแจ่มแหล่มจุงเบยสวัสดีครับ